มาทำเหี้ยอะไร
มาเด็พี่ชายมาเด็พี่ชายพี่ชายก็มาเด็พี่ชายน้ำ
อุ้ย
เฮ้ยยังไม่ตาย
เฮ้ยกูยังไม่ตายมาดิ
มาดิพี่ชายมาดิพี่ชาย
ตายตายตาย
แรง
เฮีย บอกแล้ว
อ่ะสวัสดีคร
ครั
บ อัยู่กับพวกผมนะครับสี่แยกซอยเจ็ดในช่วงรายการของห้องเกมอ่ะสำหรับห้องเกมวันนี้นะฮะพวกคุณรู้หรือยังว่าเกมอะไร
บ เห็นแล้วล่ะเกมระวังระเบิด
อุ้ยต้องไม่ได้ดิต้องไม่เห็นดิอ่ะครับผมเกมที่จะเล่นในวันนี้นะครับก็คือ Super Bomberman นะเชื่อได้เลยว่าเด็กๆยุคเก้าสิบ เก้าสิบ เก้าสิบ เชื่อได้เลยว่าเด็กๆยุคเก้าสิบเนี่ยต้องเคยเล่นกันอย่างแน่นอนอาจจะในเพย์หนึ่งใช่ไหมตอนสมัยเพย์หนึ่งแต่ผมอ่ะตัวผมเองอ่ะผมไม่เคยเล่นไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
อ่า
จะบอกวันโจดราม่าแล้ว
โอ้โห ไม่
แต่ก่อนนะเด็กๆอ่ะเขาจะเก็บเงินซื้อพวกเกมเพย์แต่ผมอ่ะซื้อหนังโป๊อย่างเดียว
โอ้ เด็กมึงเก็บตังค์ซื้อเกมเพลย์เลยเหรอ
อ๋อ
มุ่ง
เก็บแป๊บเครื่องละหมื่นเลย
เครื่องมือเองเหรอ
เออ
เอาแล้วบอกจน
อ้าวนี่เห็นเห็นของตรงหน้ายังของตรงหน้านี้นะฮะเดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นในเกมอย่างแน่นอนยังไงไปดูกติกาใต้โต๊ะได้เลยครับ
กติกาเกม Super Bomberman ผู้เล่นทั้ง สี่ คนจะต้องแข่งขันกันเพื่อชิงดาว ใครที่ได้ สาม ดาวก่อนจะเป็นผู้ชนะ ในแต่ละรอบผู้ชนะจะได้ทำโทษผู้เล่นที่เหลือ โดยบทลงโทษของเรามีดังนี้ คนที่ได้อันดับ สอง จะโดนปาลูกปิงปองอัดใส่ อันดับ สาม จะโดนปาพลุกระเทียม ส่วนอันดับสุดท้ายจะโดนรองเท้าตบหน้า บอกเลยว่าบทลงโทษแต่ละข้อโดนไปถึงกับร้องแน่นอน
โอเคครับ
อันนี้เลือกตัว
เดี๋ยวก่อนแล้วก่อนก่อนหนึ่งสองหยุดเดะเลือกแล้วก็หยุดดิเฮีย
ผมไม่ได้เป็นคนเลื่อนพี่
ใครวะ
ผมเนี่ยเลื่อนอยู่ เอาดิ
หนึ่งสองสาม แล้วมึงเป็นใครอ่ะ
ผมเป็นพิธีกรที่จะมาคอยก่อกวนพวกคุณ
พูดต่อเกมที่หนึ่ง
เกมที่หนึ่ง Dirty One
ลาวัน
ลาวันไอ้สัตว์อันนี้วัน
เลดี้วัน
วัน
เลยอ่ะ
อยู่ไหนวะ
อ้าวกูไม่เคยได้ยินเนี่ยแหละ
จะไม่เหมือนช่องอื่นนะพี่เอาเสียงกรรมกร
ผู้หญิง
โอ้
กรรมกร
ยไอ้เหี้ย
ผู้หญิงหนึ่ง
เฮ้ยกะโหลกนี่มันหายเหรอพี่
มันต้องโดนอะไรแหละพี่มันถึงกระเด็นออกป่ะ
ใช่กระโหลกไปแล้วไม่มีปัญหา
ไอ้เหี้ยงงด่านว่ะ
กะโหลกไปแล้วไม่มันหาย
ใครเป็นคนเลือกอ่ะ
เออสีแม่งมองไม่เห็นด้วย
เออ
อันนี้หนึ่งทีสองที
แม่เหล็กคืออะไรอ่ะวิ่งแล้วมันวิ่งไม่ได้หรอ ใช่ปะ
ใช่อ่ะวิ่งไม่ได้ด้วย
เออ
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเกือบ ไอ้เย็ดเข้ดิเอากูไอ้สัตว์
อ๋อมันเปลี่ยน
เอากูเหรอเอากู
ได้
อ๋อแม่เหล็กนี่ไง
เหรอ
เอากูเหรอ
เฮ้ย
เอากูมาทำไมเหรอ เอากูมาทำไมเหรอ
ตายไอ้สีเขียวอะ
อ้าวผมเหรอไอ้เหี้ยผม
เฮ้ย
โคตร
ไปมองตัวละ
ไอ้เหี้ย
เออ
มาสิแม่บึ้งมาสิแม่บึ้งอย่ามาลุมกูดิควาย
ลุม ลุม
ไอ้
เฮ้ยกูเกิดเว้ยกูเกิดเว้ยกูเกิดเว้ย
เอ้ยเอ้ย
อันนี้เลย
อ้าว
โอ้ยเหี้ย
เอ้ยเหลือสองพีสี่พีเอาเอากลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กูได้เกิดกูได้เกิด
เอ้
กลับมาเกิดเว้ย
ยมันกูไม่
อ้าวสี่พี
อุ้ย
เฮ้ยมันวิ่งออกไงอ่ะ
สี่พีหนึ่งพี อ๋อมันกลัวน้องนอกได้นี่หว่า
มาดิมาดิ
เฮ้ยทำไมวิ่งไปไม่ได้วะอ๋อไอ้เหี้ยมันยังไม่เปิด
มาดิ มาดิ
อุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยดักมันดิฆ่ามันดิ
ดูระเบิดผมก่อน
ไอ้เหี้ยระเบิดแม่งเยอะชิบหายเลย
เกือบแล้ว
อุ้ย อันนี้อย่างนี้ถ้าใครตายแล้วไปอยู่ข้างนอกก็ได้เปรียบดิ
ไม่ตายก็ไม่ได้แต้มไอ้เหี้ย
ตายไม่ได้
อ๋อตายแล้วแต่
อ้า
อ้าว
มาดิ
ไอ้เหี้ยไม่น่าไปช่วยมันเลยว่ะไอ้สัสเอ้ย
เออพี่อย่ามาลุมเลยพี่ตายอยู่เฉยๆดิวะ
ลืมไปว่ะไอ้เหี้ย
ดาวแรก
แม่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน
ไอ้สัตว์มึงก็ทำกูก่อนไอ้เหี้ย
ไปแล้วนะครับดาวแรกเป็นของ สาม พี นะครับใคร สาม พี ขอเสียงหน่อยเลย
ผมครับผมเองครับ
เอาไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
โกโกโก
เกมแรกตายแล้วอ่ะกูได้ระเบิดอุ้ยได้วิ่งเร็ว หมาระเบิดสองลูก
อยากเล่นบ้างยังเลย
ไม่เอาไม่เอาอยู่อยู่
มาเด้อมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม
เอ๊ะไม่
โอ้ยพี่
ไม่เอา
เอ้า
ให้คนเสียงนี่ร้องเพลง
ไหวเอ้ย
ใครตายวะนั่นน่ะ
ไปแล้ว
ไอ้เก
เอ
สี่พี
ม้
ย
ไปอีกแล้ว สี่ พี สี่ พี
อุ้ยระเบิดสามลูก
สี่ พี ไปอยู่นอกรั้วครับ
อู้ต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 ู้
สี่พี
แหมรู้อยู่แล้ว
ตายซะโอ้ย
อุ้ยระเบิดสี่ลูก
แล้วพี่รู้อยู่แล้วไอ้น้อง
เอาตาย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้
โอ้
ย
ย
มาเว้ยมาเว้ย
มึงไอ้ควายไม่ได้ตามกู
ตามมาติดๆนะครับหนึ่ง
เอ
พี มีหนึ่งดาวแล้วนะครับตอนนี้
อเออมาเว้ยมาแบบฟุกๆจัด
กูแพ้อีกแล้วแน่เลย
พี่เปิดผ่านโลกเลยเมื่อกี้
มึงไอ้ควายเหี้ยตามกูทำเหี้ยอะไร
ฆ่ากันเองไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงไปหาเขาดุน
เฮ้
เอาเร็วๆเร็วๆเวลายังเหลืออีกเยอะ
ย อุ้ยเหี้ย
ไอ้ระเบิดนี่มันคืออะไรอะระเบิดระเบิดลูกระเบิดมันคืออะไรอะ
มันวางได้สองลูกไงยิ่งยิ่งมีเยอะมันก็ยิ่งวางได้เยอะ
วางอะไรอีกลูกไง
ได้
พี่อาร์ตเดี๋ยวเขาเปิด เฮ้ยมาสิแม่ นิดเดียวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนิดเดียว เปิดเยอะจังไอ้สัตว์
เกือบโดน
กูมีระเบิดลูกเดียวเองไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันโยนระเบิดได้นี่หว่า
มึงวางทำเหี้ยอะไรนี่ไง
วิ่ง
โยนได้ดิ
เฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยของดีไอ้เหี้ยเอามาดิล้อระเบรกเออ
ไอ้ฆ่าตัวเองวะ
เอ้ย
อ้าวตายหากันหมดเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยอยู่ข้างนอกกันนี่
มาดิลูกพี่เหรอ
มาดิมาดิ
เฮ้ยมึงอย่ามาลุกกูดิไปลุกเขาดิเหี้ย
อยากเกิดอ่ะ
เอาดิ
อยากเกิดอ่ะ
เอาดิ
ไม่อยากเกิดอ่ะ
อ้าวหมื่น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 
เอาดิ เอ้ย
ไอ้ตัวสีดำวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ติ๊กไง
เอ้ยมาดิกู
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ดิกูดิ เอ้ยเฮ้ยวิน
อีกแล้วครับอุ้ย
ใคร
เลย
สอง
ใครฆ่ากู
สองดาวติดต่อกันเลยนะครับ
สองดาวเว้ยเดี๋ยวต้องกูแค่โดนไอ้อะไรนะ
นะ
โดนแค่ลูกปิงปองไม่เป็นไร
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนถ้าคุณชนะคุณได้นะครับ
พี่ติ๊ก
ชนะพี่อยากโดนเหรอ
ตัวดำเหรอ
เออ ถ้าคุณอยากโดนผมตบได้ครับผมจัดให้ได้ครับ
อะไรวะโคตรโกงมึงไปลุมคนอื่นบ้างดิไอ้เหี้ยลุมกู
เฮ้ยลูเปเปอร์ช่วยกู
เราโถมเลยเราโถมเลยเราโถมเลย
ช่วยพี่ทำไมวะช่วยพี่พี่ก็ได้ตบเด็ก
ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้โง่ ไอ้เหี้ย
ไอ้ยี่นี่ไม่ฆ่าเดือดทุกรอบ มึงมีตัวตนปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงไปคนอื่นดิเฮียนี่ไม่จะฆ่าแต่กูไอ้สัสมึงไปข้างบนดิ
ได้ได้ได้
เออไปหานู่น
ไอ้
ไป ไอ้แม่อยากตายคนแรกไอ้สัส
อะไร
เอา
เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรอ่ะ
อย่าพูดคำหยาบเยอะครับคลิปนี้เด็กดูเยอะ
ไม่ต้องดู
ไม่ต้องดูมึงโหด
อ้าวโอ้ได้เกิดเฉยมาดิควาย
อย่าพูดคำหยาบเยอะดิ
อย่าพูดคำหยาบเยอะอย่าพูดคำหยาบเยอะเดี๋ยวเด็กดูไม่ได้
เฮ้ย
ระเบิดกูนี่แบบยาวไปหนึ่งกิโลอ่ะ
น้องน้องอายุต่ำกว่าสามสิบคนดูอยู่
เฮ้ยเรียบร้อย
เฮ้ยไม่โดนไอ้ควาย
กับพ่อแม่นะครับ โอ้น้องๆต่ำอายุกว่าสามสิบ
ใครมาลุมกูวะ
ไม่มีใครแก้ด้วยนะ
ใครมาล้มกู ไอ้เหี้ยไอ้ไม่โดน ไอ้สัตว์ อ้าวอ้าว
โยนไอ้กูเอาเอาไอ้สัส ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ไข่ป่าวะไอ้สัตว์ข้างบนอ่ะ อุ้ย
เดี๋ยวแม่วุดวิดอุ้ยวุดวิดเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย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 
ใครสี่พีวะแม่งหลบเก่งว่ะ
ผมนี่แหละ
ผมเนี่ยผมผม
เอามึงเหรอมึงจะเป็นกูซะหน่อยเหี้ย
เฮ้ยสี่พีแม่งหลบเก่งเหรอเมื่อกี้ตายฆ่าตัวเองอ้าว อ้าวตาย
เอ้า
อ้าวยืนโง่ยืนโง่มาก
อ้าวอ้าวอ้าว อุ้ยเหี้ยอุ้ยแค่อุ้ย
งงหมดแบบนี้โคตรยากเลย
ไข่แม่งระเบิดโคตรแรงเลยวะ
มึงเจอกู
โอ้ยอุ้ย
เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ย
มาแล้วสองพีตีตื้นมาแล้วครับหนึ่งดาวครับ
โอ้ยพวกแม่งลุมกูไอ้สัตว์
โอ้อย่าร้องเลยพี่อย่าร้องดิ
เฮ้ยกูไม่ทันดาวเลย
แม่งลุม
อ๋อ
เฮ้ย
อ้าวตากล้องสะดุดครับ
เขาก็หัวคุยเลย
ตากล้องสะดุดนิดนึงครับ
แม่กูอยากตายคนแรกอ่ะไอ้เหี้ยตายก่อนแม่งโคตรได้เปรียบเลยนะเว้ย
ได้แกล้งนะ
ไม่พี่มันได้แกล้งมันได้เกิดไง
ไอ้แม่เหล็กนี่มันคืออะไร
ไม่มันมันจะวิ่งเข้าหาไม่ได้หรือเปล่าใช่ป่าวะ
ไม่รู้เวลามันโดนระเบิดอ่ะ
ใช่มันจะโดดระเบิด
ใช่เหรอ
อ้าวฆ่าตัวเองอีกสี่พีโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่มีทางไม่มีทาง
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเล่นไปแล้ว
โอ้ย
อ้าวใครเอ่ย
อ้าว
เรียบร้อยเลยเกิด
เฮ้ย ไม่แดกหรอกไอ้เหี้ยตรงนั้นของเยอะว่ะ
เออ
อยากไปอยู่นะเอสแม่ไปไม่ได้เนี่ยไอสัตว์เอาไอ้เหี้ยใครวะใครวะใครวะ
ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิก็ก็มาดิ
กูเลย
อ้าว
ไอ้จะดาว
เย็ดโอ้ย
โอ้ ยไอ้จ้าจ๋า
ไอ้เกม
เอาเขา
ไอ้ควายเอ้ย
เอาเขาไม่อยู่จริงสามดาว
โอ้โหเก็บได้ชนะใครที่หนึ่ง
นี่ไง นี่
นี่
เท่ากับว่าตอนนี้ผมไอโรมอ่ะเป่ายิงฉุบ
ชายเป่าฉุบว่าใครจะโดนรางวัล
ใครจะ
ที่สอง
ที่สอง
ระดับขั้นเหรอ
ใช่
มา
เออ
แต่มึงอ่ะน้องรองเท้า
รางวัลที่หนึ่งรองเท้า
ไอ้เกมไม่เคยชนะเลย
สำหรับเกมแรกนะครับคนที่น่าเข้ากับรองเท้าที่สุดก็คือเก
ไอ้เกม
ม
ไปลง
ไอ้เหี้ยนี่โดนกระเทียม
อุ้ยกระเทียมมันหนักกว่าป่ะ
เอออัดพุงไง
อัดพุงไงไม่เจ็บหรอก
มาผมเอาผมว่าอะไรผมเบาสุดปิงปอง
ปิงปองปาดตาไหม โอ้ยติ๊กได้ทำหมดเลยเหรอ
เฮ้ยจะทำอะไรเพื่อน
แบ่งกูป่ะ
ไม่เอา อย่าให้โดนไอ้สัตว์โดนมือ
ท้องเบลเลอร์
แน่ โดนเต็มๆเลยเฮียน้ำลาย
เหี้ย
มาไอ้ลอง
มึงอะ
มาคนต่อมา
หลังได้ไหมหลังได้ไหม
ได้หมด
อุ้ยทำไมได้ดาวแต่รู้สึกเหมือนโดนหนักสุด
พร้อมยัง
หลังจากยโสอ่ะ
เฮ้ย
หน้าไป
โอ้
อุ้ยของขึ้นของขึ้น
เฮ้ย
ลงลงลง
ว่า
ลงลง
กระเทียมหนักสุด
ใช่เหรอ
ไม่มันต้องดูคนสุดท้ายว่าอะไรหนักกว่ากัน
เอาแล้วอันนี้มึงเบากว่ากระเทียมไม่ได้นะ อ่า
โกรธอ่ะมีโกรธอ่ะ
ถ้าลงโทษไม่หนักไอ้โลมจะเคือง
โกรธอ่ะโกรธอ่ะ
ไม่พี่อย่าลืมนะเกม
โอ้ ยเอาหูนะ
มีอีกหลายเกมนะ
แม่กูยังเจ็บแทนเลย
ไม่แสบกูบอกให้ว่าไม่แสบเท่ากระเทียม
ไม่กูไม่เล่นละ
มามามาประจำที่ประจำที่เกมที่สองนะฮะกำลังจะเริ่มนะอีกไม่ช้าสามสองหนึ่ง
ไป
ไป
ไม่ใช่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 
อ้าว
ใช่ปะวะ พี่เราขยับก่อนดิ
ใช่โอ้โหกูเล่นของกูอยู่กูจะว่า
อุ้ย อุ้ย
หลอนเลยเหรอ่ะ
โดนตบที
เรื่องตบทีเดียว
กลับมาเกมกลับมาเกมกลับเข้าเกมเร็ว
แม่งเมื่อกี้กูเล่นสิ่งนี้อยู่มึงจะเอาจอยกูไปทำไม
เฮียไปแย่งจอยเขาเฉยเลยท่านรู้เลยไหนหนักสุด
ไม่ต้องถามนะพี่ว่าไหนหนักสุด
เออ
เออ
อาฆ่าตัวเอง
ถุงมือทำอะไรได้อ่ะ
โยนโยนได้มันจับระเบิดวิ่งได้
โอ้เชี่ยปวดว่ะ เอ้า
เอาเอา
ไอ้ควาย
ใจ
อะไร มาหากูทำไม ไปหาคนเดินไอ้เวกเวท เอาต้องกูไม่กล้าวางระเบิดเลยไอ้เหี้ย
อ่า
อุ้ยเหี้ย
อะไรไอ้เหี้ยเกมแม่งอาฆาตกูเฮ้ย
มาดิเย็ดแม่ ไปฆ่าพี่
อะไรไม่ได้แดกอะไรสัตว์
เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไปฆ่าพี่ติ๊กกูดี
ไปฆ่าไอ้เปอร์นู่นไม่ต้องห่วงกู
เราบอกพี่
ไอ้เปอร์นู่นไม่ต้องห่วงกู
เราบอกพี่
ไอ้ ไอ้เหี้ยตายเฉย
เฮ้
แม่งระเบิดไอ้เหี้ย
ย เกมแรกมาไวเกมแรกมาไวสองพีได้ไปหนึ่งดาว
เฮ้ยต้องให้เจ้าเปิร์ชนะเว้ยไอ้เปิร์ไม่มีอาฆาตหรอกกูไป
รู้ได้ไงเพื่อนก็อยากใส่มึงนะ
ไป
กูแค้นทุกคนอะตอนนี้กูเจ็บ
กูว่า
เจ็บ
กูว่าแค้นทุกคนเหมือนกันตอนเนี้ย
พี่แค้นอะไรพี่ตีเขา
กูแค้นกูเครียดแค้น ไอ้เหี้ยไม่ได้ระเบิดเลยเสียเปรียบไอ้สัตว์โอ้ยมาแล้วอุ้ยสอง
ไอ้พวกไอ้พวกกระโหลกก็ใช้ไม่ได้ฮะ
อุ้ย
ลองเก็บดูดิ
ไม่เอาดีกว่า เอาควาย
อ้าว
เหี้ย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเริ่มเห็นแล้ว
เห็นแมวคนตัวได้ไหม
เออ
กูขอดาวเดียวก็พอแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาเอาเอาดิ
เอ้ยมึงจะมาโชว์มึงไปมาโชว์พี่ติ๊กนู่น
เอาไอ้ดิมาดิ
ไอ้เกมไอ้เหี้ยมึงไปหาคนอื่นดิจัง
ไปไปหานินจาสีดำมาใครอยากฆ่า
เฮ้ยเหี้ย
ใครอยากฆ่าติ๊กไปดูไอ้ติ๊กไปดูไอ้ติ๊ก
เฮ้ย
กูบอกเลยเจอระเบิดตอนเนี้ยของกูอ่ะ
เอาเอาเอาดูไอ้ติ๊กดูไอ้ติ๊ก
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
เตียนเกิน
โอ้ย
ไอ้ดูเขาดูเตียนเกินดูดิ
เอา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 
เฮ้ยเหี้ยเกือบโดนไอ้สัตว์เดี๋ยวแปนต้องไปต้องไปวนแถวๆนู้นไอ้สัตว์ไปไปเอาไป
โอเค ติ๊กแม่งผิวอ่ะ กูโดนกูโดน
อ้า
ไปแล้ว
อุ้ยระเบิดเต็มบึกมาเลยอยู่ไหนอุ้ยมันช้า อุ้ย
เอา
เฮ้ยมันต่อยได้นี่หว่า
อุ้ยเหี้ย
เอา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 ยังไงเอายังไงติ๊กแม่งผิวจริงๆเลยว่ะ
มาดิ มาดิ
เฮ้ยมาดิไอ้เปอร์มึงอยู่ไหนมาทำเหี้ยอะไร
มาดิพี่ชายมาดิพี่ชายพี่ชายก็มาดิพี่ชายจำ
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยยังไม่ตาย
เอ้ยกูยังไม่ตายมาดิ
มาดิพี่ชายมาดิพี่ชาย
ตายตายตาย
โอ้ยเฮ้ยโอ้ย
เอาแล้วอุ้ยคะแนนนำโด่งฮะสองดาวแล้วนะครับ
เจาะเจาะ
มามา
ถ้าตอนนี้ผมชนะโอ้ย
เย็ดแค่
กูอีกแล้ว
เอามันก่อนไอ้ลมเอามันก่อน
แขน
แย่
แขน
รอบนี้กระเทียมขอเป็นปลาอัดตานะ
โอ้
กรรมการโคตรโหดเลย
กลัวกรรมการตาดิที่หายเลยนะเว้ย
เอากรรมการแม่งก่อนดีวะ
เออ
ได้ได้ที่หนึ่งนี่ตีกรรมการนะวะ
เออได้เออ
โอ้ยเรียกกูไม่ได้เล่นไม่เอา
ว่าแรงวะเมื่อกี้
ใครได้ที่หนึ่งกรรมการตีว่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้หนึ่งเหี้ยอะไรอ่ะ
เออ แย่งกันนะ
ไอ้เหี้ยตายเลยกู
อุ้ยของอย่างเยอะอะ
เอาละเอาละ เฮ้ยตอนนี้พวกมึงมีสิทธิ์ตบไปติ๊กแล้วนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปดิไปดิ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
สามดาวเก็บคนเดียว
เฮ้ยไปไปปะวะ
วางวางระเบิดฆ่ากูแบบนี้อะไรเงี้ย
อ้าว อ้าว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ที่สองร่วมหมดเลยเอาไง
ว้าว ที่สอง
ไปยิงฉุบสิครับ
เป่ายิงฉุบไปเลย
ชุดเดียวนะ
ฉุบเดียวดิ
จบยังนะ
อุ้ยอันนี้รอดด้วยปิงปองปิงปอง
เอาละ เริ่มสั่นแล้วอโดนอะไรก็ได้
กูโดนอะไรก็ได้ตอนเนี้ยมามา
ไม่ไม่
ติ๊กโดนกระเทียม
ได้
ใช่
ลมโดนตบหน้า
อ่ะ
แต่โดน
ที่หนึ่ง
ลองลุกก่อนเลย
ผมล็อกให้พี่
แต่โดนสิบที
อุ้ย เย็ดแค่กู
ไม่เจ็บเลย
ไปเลยกลัวเหี้ยอะไรสัตว์
อุ้ย
เออรู้เลย
อันนี้ปลาอะไรปะเนี่ย
อันนี้เป็นก่อนนะ
มา
แรงแรง
บอกแล้ว
เฮ้ยแม่งมันดีว่ะ
อย่านั่งเพื่อนอย่านั่ง
เฮ้ยมันมันได้
กูบอกแล้วว่าลงโอ้ย
ไอ้ลมโดนอีกแล้วเหรอตรงหน้า
อย่าเอาหูนะ
ปิดหูปิดหูไว้ปิดตาด้วยเดี๋ยวทาแลบ
อืม มันโดนต่อย
อ่า เอาดิเอาดิ
โอ้ยเมื่อวานยังไม่หายเลย
มามา
อ่าครับผมและนี่ฮะกำลังจะเข้าสู่เกมที่สามนะครับเป็นเกมสุดท้ายนะครับมีการเปลี่ยนด่านกันนิดหน่อยนะฮะแล้วเราก็ต้องมาดูนะครับว่าไอ้สองคนเนี่ยมันจะมีสิทธิ์เนี่ยได้ไปตบหน้ากับปลากระเทียมใส่คนอื่นเขาหรือเปล่านะครับน่าจะแข่งกันหน้าดูนะครับโดนเบิ้ลสองรอบเลย
แค้น
อ่าสามสองหนึ่งกด
เชื่อกูโดนเบิ้ลหาดี
แล้วเลือกตัวเดียวทำไมอ่ะ
อ้าวเรื่องตัวเดียวกัน
ไม่กูอยากเลือกไง
ไปไป
กูจะได้เป็นสีดำอ้าว
เอาแล
อ้าวดำคู่
เอาแล้
้ว
ว
หนึ่งพีกับสองพีสีเดียวกัน
ผมสีชมพูน่ารักอย่าทำอะไรหนูนะ
เป็นไรอ่ะ
อ้าว
ทำไมเราไม่เล่นสีเดียวกันหมดเลยวะ
งงชิบหายตาลาย
ระเบิดระเบิดช้าจังวะ
ครับเกมที่สามเกมที่สามก็จะตึงๆหน่อยนะ
แรงช้า
กูแค้น
เก็บไประเบิดมันมันมันไกลเกมเออนั่นแหละเกมถูกถูก
รู้
นี่ทำไมของกูได้น้อยจังวะทำไมตาด่านนี้ของมันน้อยจังวะ
อะไรล้อม ไอ้หน้าเด็กเหี้ยมึงทำอะไร
ใครนั่นผมไม่เหรอ
โอ้ยเหี้ยมันได้ล้อระเบิดไอ้สัตว์เอ้ยอะไร
เอา เอาเกมนี้ยังตึงๆยังไม่มีใครตายนะครับมาแล้วเอ้ยจะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เรียบร้อยใครที่มันโดนระเบิดวะ
ไปแล้วสี่พี
โดนได้ไงวะ
สี่พีไปแล้ว
ไม่โดนได้ไงอ่ะ
ก็เจอระเบิดกูฉลับไง รู้จักการกระแฉบปะ
แฉบ
รู้จักกระแฉบปะ
ฉลับฉลับฉลับ
คล้ายๆกระเฉดป่ะอันนั้นอะ
เฮ้ย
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 มึงอะโดนกระเฉดแน่นะ
โดนเซ็ตหย่อหน้าแน่ตาเนี่ย
แต่มันต้องเก็บครบทุก item นี้ถึงจะโหด
นี่ไอ้เหี้ยแม่งระเบิดเยอะเหลือเกินไอ้สัตว์ ใครมันเล็งกูน่ะน่ะ
เกมนี้
ตายทำลายทำลาย
เกมนี้มาสู้กับ
ไปหาเขาดูดิ
อุ้ยเหี้ยกูลืมกูลืมไประเบิดแม่งมียาวนี่หว่า
เกมนี้มาสู้กับติ๊ก
เฮ้ยระเบิดกูแม่งโคตรนานเลยอ่ะไอ้เหี้ยแล้วใครเอากระโหลกใส่กูวะ
เอ้ยมันโดนกระเบิดมันโดนแล้วกระโหลก
โดนระเบิด
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ปุ้ง
ตาย
เอาใครยืนน่ะใครยืนน่ะ
อ้าว อ้าวใครยืนอ่ะ
กูนี่แหละโดโดระเบิดผมแม่งโคตรนานอ่ะไอ้เหี้ยสิบวิยังไม่หมดอ่ะเฮ้ย
แล้วทำเลย
ไปปาที่อื่นดิ
เซ็ตหยอกอ่ะเซ็ตหยอก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เฮ้ยมันนี้เกมนี้มันตึงๆอ้าว
อุ้ย
มาแล้ว
โอ้ที่หนึ่งเฉย
เอาแล้วที่หนึ่งแล้ว
ที่หนึ่งของโกงอีกแล้วอ่ะเอออย่าง
ตอนนี้นะครับเหมือน
เฮ้ย
น้อยกูก็
ไม่พวกมึงเล่นเป็นวะ
เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้นะครับเหมือนอ่าเขาเรียกว่ารองเท้าที่ได้อยู่ในมือติ๊กไปนะฮะตอนนี้นะครับ
เออรองเท้าอยู่กูครึ่งหนึ่งแล้ว
ไม่รู้อ่ะกูขอดาวหนึ่งก่อนแต่กูรอดแน่นอน
ขอดาวเดียวพอไอ้เหี้ย
ใครใครชนะก็ได้เว้ยที่ไม่ใช่พี่ติ๊กอ่ะ
เออ
ทำไมวะมึงกลัวกูขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยลองลุมมันดูเปล่าพวกมึงลองลุมมันดูได้นะ
เออเอาป่ะ
เออลองตัดสินใจลุมมันดู
เดี๋ยวตายเองอ่ะวางระเบิดกันเองอ่ะ
เอาก็ลองลุมมันดูลองลุมไอ้ติ๊กดูดิ
เออลองดูดิ
เฮ้ยกูไม่ได้ของเลยวะ
ไปไปมุ่งหน้าไปหาพี่เออ่าวันพี
โอ้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย
อ้า
ไอ้เปิ้ล
มาดิเฮ้ยเฮ้ย ซิกแซก ซิกแซกอ้าว
อ้าใครอ่ะใครอ่ะอ้าใครวะ
ไอ้เหี้ยระวังระเบิด
เฮ้ยแกเฮ้ยแกเฮ้ยแก
มา มึงมาเรียบร้อย
อ้า ตายไอ้
ไอ้เหี้ยแม่งเตะไอ้ตัด ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครเกิดวะ
เฮ้ยใครเกิด
มึงเกิดมาทำไม
เอาเอาติ๊กไปอีกแล้ว
เอากูไอ้เหี้ยกูใคร
เอาแล้วเอาแล้วไป
มาแล้วกูเกิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นลมใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยระเบิดกูยังวางได้ลูกเดียวอยู่เลย
เอาไอ้ลบเอาไอ้ลบเอาไอ้ลบอย่าให้ลบได้เอาไอ้ลบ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 ไอ้เหี้ยลบ
เอาขังตัวเองขังตัวเอง
เฮ้ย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 
เอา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 
เฮ้ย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 โอ้โหดิจิตอล
แม่มันยืนล้อหลอกว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยล้อระเบิด
เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ
ไอ้เหี้ยตายวะเอาเอาไอ้ลบเอาไอ้ลบไอ้เปิ้ลตายยัง
อุ้ยเดี๋ยวนะเกมตึงครับเกมตึงหนึ่งนาทีครึ่งแล้ว
อื
ตัด
ม
เอาละครับ
ไปโยนใส่มันดิ
กูว่าโยนใส่มันอยู่มันอยู่ไหนอะ
เอ้ยเรียบร้อยไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ย
เกมนี้ถือว่าทุกคนตั้งใจมากเลยนะ
ไอ้ใครตาย
ไอ้เย้เกินไป
ใครเกิดวะใครเกิดแทงกูวะ
ไป
เรียบร้อย
อ้าวไปแล้ว
ไอ้เกมเกิดมาวิ่งไปโดนระเบิด
เออรีบจบเลยจับมือจับมือก่อน
กูรอดแล้ว
เฮ้ยไอเกม
กูรอดแล้วไอ้สัตว์
เขาจับมือกันแล้ววะ
เอ้ย
เฮ้ยเกมนี้เราไม่ไม่กลัวว่ามึงต้องได้ดาวหนึ่งเกมมันถึงจะสนุกเว้ยมึงเชื่อกูดิ
กูไม่อยากได้กระเทียมแล้ว
ไม่งั้นนะ มึงเห็นไหมเมื่อกี้ทั้งหน้าสั่นทั้งแสบหลังไงสัตว์
ไอ้โดนกระเทียมเว้ย
เฮ้ย
ไอเด็กเวน
ตอนนี้ขอเป็นตาไอ้ปลาเข้าปากนะครับกระเทียมอ่ะ
เขียวนะเขียวเลย
เดี๋ยวนะ อ้าว
ใครวะ
เฮ้ยไปแล้วสอง
ใครอะใครอะไอ้เปิ้ลตัวไหน
สีมัวมาดิ
เอาดิเอาดำเอาดำเอาดำ
สีสีชมพูบนผม โคตรปั่นเลยนะเว้ย
อย่าโยนอย่าโยนไอ้โยนเหี้ยเลย
อุ้ยเหี้ยใครวะเฮ้ยดันไม่ดักทางมันนะ ไอ้เปิ้ลตัวไหนเนี่ย
สีมัว
เพิ่มตัวสีดำ
เสียงผู
สีดำสองที
อุ้ยเหี้ยเฮ้ยดักทางดิแม่งปาระเบิด
อุ้ยอุ้ยเหี้ยแล้วอุ้ยเย้ยไอ้สัตว์เอ้ยหลอกปุ้งปุ้งปุ้ง
เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
แม่
มาดิ
แล้วแล้ว
มึงอยากโดนอะไรนะ
ไอ้โดนกระเทียม
มึงไม่น่าจะ
มึงอยากโดนกระเทียมเหรอ
มึงไม่น่าจะได้โดนอะกระเทียม
ไอ้เหี้ยตายอีกแล้วพ่อมึง ไอ้เอ็ดเค
อ่อยแหละอ่อยอ่อย
เหี้ยใกล้กูแกเนี่ย
แกกูอีกแล้วเนี่ย อย่าอุ้ยไอ้เหี้ยสัตว์ฆ่าตัวเองโดนกูไอ้
อ้าว
นี่ไอ้
เกมยังมีหวังอยู่เกมพลิกมาชนะได้อยู่เนาะ
นี่ไง
เปอร์อย่าเอาไอ้ล้อเปอร์อย่าเอาไอ้ล้อ
เรียบร้อยเสร็จกู เสร็จกูกูได้เกิดผมไม่ได้เอาวันผมจะเอาเกิด
ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ย
เลยมีชื่อเกมเดียว
เออ
อ้า กูเกิดแล้วมาไอ้เปอร์
เกมวางจอยเลยเกม
เออไอ้เหี้ย
เอ้ยกูเกิด
แม่
กดตัวอะไรกดโยนระเบิดไว้ไอ้เหี้ย
เกิดอะไรแม่ไอ้เกมดัก
เอาไอ้ล้อมไอ้ล้อม
ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยไอ้ตายกูจะตาย อุ้ย อุ้ยยัดเก้ไอ้โลมไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเราจะได้
อุ้ยเอาแล้ว
ดีใจเหี้ยอะไร
เอาแล้วมึงมี
มึงโดน
มึงโดนอุ้ยมึงยังไม่มีดาวคนเดียวเลย
มาดิ
เฮ้ยเชี่ยโลมาว่ะเฮ้ย
เฮ้ยแม่มามืดว่ะมาเฉย
ไม่เมื่อกี้ผมฆ่าไปติ๊กเองอะ
ไม่แต่มึงอะมืดเลยเกมไม่มาเลยสักดาว
ใช่เหรอ
อ่อนให้ก่อน
มึงเล่นสี่สาม
มันไม่อ่อนให้ก่อนแล้วก็จะจบเกมแล้วเนี่ย
ไม่ใช่สามเกมมันยังไม่ได้สักดาวเลยนะ
กับความจริงคือ
ถ้ามึงได้ดาวหนึ่งมึงมึงสามารถเป่ายิงฉุบกับพวกมันได้เว้ย
ดาวมีไว้เบิง
เออ เออเอาสักดาวไว้เบิกมามึงอะ
ไอ้เกมมึงจะมาฆ่ากูทำไมแล้วไปเก็บของมันดิ
เอาให้ได้ดาวหนึ่งเกมเอาให้ได้ดาวหนึ่งจะได้ไปเป่ายิงฉุบ
ไปฆ่าคนอื่นไปฆ่าคนอื่น
อุ้ยขนตุ่นลุก
ไม่สนุกเว้ยไม่สนุกเว้ยผมไม่
อ้าว
โอ้สี่ที
อย่า
สี่พีที่ไหนไม่ใช้ผม
สวยซ้ำสวยซ้อนฆ่าตัวเองไอ้สัตว์ใครมาใกล้กู
เอาสามที
เฮ้ยมาเด้มาเด้ อะไรอะไร วายไม่แดกกูหรอก
อุ้ยจะโยนระเบิดดักโยนไม่ได้
ไม่ได้แดกกูดอก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไหนตาย
กูนี่แหละไอ้สัตว์
เอาละเกมจะจบแล้วนะครับเกมจะ
เอาไอ้เกมดีกว่า ไอ้เหี้ยเกมมึงจะหนีกูไป ไอ้เกม
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
อุ้ย
มา
ไอ้เกมมึงไปไหน
เกมนี้ต้องสติ
อย่าวิ่งเร็วเกิน
ไอ้เหี้ยลบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมอยู่กับพี่
ไอ้ดักหน้ามัน อุ้ยเฮ้ยเอาแต่ตัวแดงดิลม
ยังไงผมไล่อยู่
โอ้
โอ
ย้ปั๊ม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 
ยเอาอุ้ย อุ้ย มีมีต้องเป่ายิงฉุบแย่งกันไปนิดหนึ่งเอายังไม่จบเอา
ยัง
ยังยัง
มาอีกมาอีก
จังหวะครบสาม
ไอ้เหี้ย
จนกว่าจะครบสามดาว
ดาวอะ
อ๋อ
ไอ้ไอ้เปอร์ชิงกับไอ้ไอ้โลม
เฮ้ยชิงไอ้กูก็มีติดกัน
ตา ตานี้ พี่ดาวเดียวเอง
เออเดี๋ยวก็รู้
กดตัวอะไรโยนระเบิดวะ อ้าวกูตายเลยเหี้ยกดยกดโยนระเบิด นี่ไง
แม่โคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
นี่ไง
แม่ง
เอาเอาเอา
แม่ไอ้เด็กเหี้ย
อ่ะอะไรอ่ะ หนักเลยอ่ะ
นี่ไง
เอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโหลชนะแล้วก็เอาเอาไอ้ล้อมเอาเอาไอ้ล้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยกูได้เกิด
เอาไอ้เกมเอาไอ้เกมช่วยเปอร์ ไอ้เหี้ยโหลต้องเอาไอ้เหี้ยเปอร์แล้วล่ะ
เฮ้ยเอาเออเออ
ไอ้เกมเปอร์ชนะ โอ้ เยี่ยมไปร้านเลย
อันนี้ง่ายๆเลยผมโดน
โอ้โหรอบนี้ดูง่ายครับ
โอ้
รอบสุดท้ายดูง่ายมาก
จะได้แล้วเหรอ เฮ้ย อะไรวะ
มึงวิ่งไปฆ่าตัวเองทำไมวะ อยากรู้มึงล้มมึงล้มมวยปะเนี่ย
ไม่เป็น
หมอมึงอยากโดนกระเทียมเหรอ
ใช่
ว้าวกูโดนกระเทียมไอสัตว์
ใช่เปล่า โอ้ยติ๊กก็เรียกอุ้ยสามสองหนึ่งนะครับคะแนนเป็นเอกฉันท์มากเลยตานี้โอ้
โอ้ ย มาแรงแซงทางโค้งอะครับ
มาเข้าที่ครับ
โดนเบาสุดโดนก่อน
ไอ้ยังไม่ครบทุกอย่างเลยนี่หว่า
ใช่
เอาทุกอย่างแล้วนะมึงเนี่ยไอสัตว์
ไอ้ที่นี่เอาอย่างเดียวเลยมุ่งมุ่งเจ็บอย่างเดียวเลย
ดีแล้วมีกล้าม
ปิดตาด้วยติ๊กปิดตาด้วย
โอ้ยเกินไป
เออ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 
โอ้พี่ตาท้ายแล้วตาท้ายแล้วตาท้ายแล้ว
เออว้าว
จะยืนเหรอเพื่อนอุ้ยเฮ้ยมันจะกระเด็นใส่หน้ากูนะ
ตาท้ายแล้ว ตาท้ายแล้วเอาอีกเอาอีกเอาอีกพี่พี่เบอร์เอาอีกเอาอีก
เอาพุงไปเหรอ
เออ
นี่นะ
มันแตกไม่หมดหรอก
ผลของตาที่แล้วนะครับขึ้นเป็นจ้ำแบบนี้เลยดูนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ดูแล้ว
เด็กอย่าลอกเลียนแบบนะครับคลิปนี้นะฮะ
เย้ย
ดับ ไม่ไอ้สัตว์มึงปายังไงของมึงอย่างเงี้ย เขาไม่ปาอย่างนี้มึงปาเหี้ยอะไรของมึง
มึงอีกแล้วเหรอไอ้ที่นี่ชอบหน้าชา
เอาแบบเอาแบบเอาแบบอย่างเงี้ยเหรอ
บ่อย่าจับอย่างเงี้ยไม่แรงจับอย่างเงี้ย
อย่าไปสอนเขาอีกหรอ
อ๋อ
เจ็บสิ
เออน้องขอช่วยเขาเนี่ย
อุ้ยเหี้ยโดนมือยังเจ็บเลยอ่ะ
เกมนี้มึงไม่เก่งไอ้สัตว์
ดาม
แรงๆเต็มมือ
แล้วหนึ่ง
ทั่วเลยทั่วเลย
เอาให้ขนตามันหลุดเลย
สาม สอง
เออ เออ
เอาแก้หน่อยไหมล่ะให้
เอาอีก
สบาย
ให้เกมมันแก้ตัวหน่อยวะ
ลุกไปไหนอ่ะ
ตัวไม่เจ็บตัวไม่เจ็บ
อ่าครับผมสำหรับเกม Super Bomberman นะครับเราก็ได้เห็นบทลงโทษกันไปแล้วแต่ละคนนะครับอธิบายหน่อยครับว่าโดนอะไรกันไปบ้าง
ผมโดนครบสามอย่างเลยมีบทลงโทษสามอย่างโดนสามอย่าง
เอฟ อ่านี่โดนสับ
เกมอ่ะ
ผมไม่โดนครับ
ไม่ได้ดาวสักดาวเลย
เออเขาเขาหน้าแดงไหมมึงหน้าเทาเนี่ย เด็กโดนอะไรบ้าง
กระเทียมสองทีเลยเดี๋ยวได้
เปอร์
โดนพริกสองลูกเดียวเองอ่ะ
ลงโทษเขาอยู่ เดี๋ยวได้ลงโทษเขาอยู่ได้ลงโทษเขาอยู่
ก็แบบว่าเก่งจัดอ่ะ
ไอ้ติ๊กก็คือมาปุ๊บมาถึงมาเปิดเลยเปิดความแค้นให้ทุกคนเลยนะครับ
จริงๆมันเนี่ยควรเป็นไอ้เหี้ยริวแทนในเกมใช่ปะไอ้เหี้ยนั่นกลัวเจ็บไง
แล้วมันเด็กน้อยไม่เคยเล่นเกม
พอรู้ว่าจะเอากระเทียมปลาแม่งหนีกลับบ้านเลย
ไม่เดี๋ยวถ้าไอ้ต้องเป็นเกมแบบว่ากิน
มีมีเกมน่าคิดไปแล้วอ่าจะเป็นเกมที่
ก็
จะเป็นเกมเข้าครัวแข่งกันอ่าแบ่งทีมแข่งกัน
แต่เป็นเกมแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่เหมือนกันอย่างนี้เลย
อุ้ยเฮ้ยนั่นเดี๋ยวผมขอลงด้วยเรื่องการทำอาหารผมว่า
แต่ว่าว่าจะมีคนทำอาหารให้พวกมึงกินใครแพ้แดกสิ่งที่พวกมึงไม่อยากแดก แดกจริงครับ
ก็สำหรับเกมนี้นะครับ Super Bomberman ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ใครอยากเห็นเกมอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะฮะ คอมเมนต์เข้ามาได้ทุกช่องทางนะ TikTok Facebook ไอ จีไม้ฟอนฟอนบีกับมันกี้เมนเตยมันผมมาสามันใบนันโนมันใบกัน
อินสตาแกรม
เพราะไม่เอา อ่ะก็ตามนั้นนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าอยากดูเกมอะไร แล้วพวกผมจะทำให้ตามที่ใจคุณขอ ยังไงคลิปนี้พวกผมสี่แยกซอยเจ็ดขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมด้วยนะครับ สวัสด
สวัสดีครับ
ี